สวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ท่านรับชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ Honda City ค่ะทุกท่านปี 08 เกียร์ Auto 7 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ ภาษี 68 มี Airbag นะคะ เลขไมล์ 128,000 กิโลเมตร กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ กระจกนะคะทุกท่าน กระจกปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ล้ออะไหล่และแม่แรงอยู่ครบนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ ใช้งานได้ดีสะดวกเครื่องยนต์นิ่งๆ สไตล์ Honda นะคะ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคา 89,000 บาทอยู่ปทุมธานีนะคะ สนใจสามารถโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ให้ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ